กระผมอดิศรเพียงเกษครับ รัฐบาล จะขึ้นค่าไฟฟ้าจาก4เป็น5บาทต่อหน่วย ผมถือว่า เป็น นโยบายที่ มีใจโหดเหี้ยมทารุณ บีบขมับทับเล็บ ข่มขืนพี่น้องประชาชนเลยครับ ความเดือดร้อน ทำมาหากินฝืดเคือง รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ยังจะมีความภูมิใจขึ้นค่ากระแสไฟฟ้า ไม่จ่ายเดือน2เดือนก็ตัดหม้อแล้วครับไม่ว่าค่าไฟค่าน้ำ เป็นเจ้าหนี้ประจำของประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินเช้านะครับ รัฐบาลไม่รู้หรอกว่าค่าไฟฟ้าเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างแสนสาหัสเหมือนการบีบขมับและก็ทับเล็บ ในสมัยโบราณอย่างไรอย่างนั้นเป็นการลงโทษประชาชน โดยรัฐบาลที่มีใจโหดเหี้ยม อย่างรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชา ผมคัดค้านการขึ้นค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ฝ่ายค้าน ควรจะนำเอาเรื่องความเดือดร้อนเรื่องการขึ้นค่ากระแสไฟฟ้า ดังกล่าวนี้ไปพูดในการเปิด อภิปรายไม่ไว้วางใจ 19 20 21 22 กรกฎาคม ยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ ค่าไฟนี่แหละมันสาหัสสากรรจ์ เงินเป็นร้อย200 1,000 2,000มันสร้างความเดือดร้อนนะครับ มันไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาเสพในอำนาจมา 7-8 ปี หน้าด้านเป็นกบฏก่อการรัฐประหารค่าไฟค่าน้ำได้ยินข่าวว่า บ้านอยู่ในค่ายทหารก็ไม่ได้เสีย ส่วนประชาชนเสียแล้วจะขึ้นค่ากระแสไฟฟ้าอย่างนี้ผมขอประณามว่ารัฐบาลชุดนี้มีจิตใจที่โหดเหี้ยมทารุณจะบีบขมับทับเล็บข่มขืนพี่น้องประชาชนโดยไม่มีทางเลือกครับบิลค่าไฟมาจะไปทางไหนได้ล่ะครับมันสร้างความเดือดร้อนรู้หรือเปล่าประยุทธ์จันทร์โอชา